ผมวรวุฒินิรันดานนท์ครับประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรตามรอยพ่อหลวงจุดเริ่มต้นของวิสาหกิจของเราเกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่นำกาแฟโรบัสต้าจากภาคใต้มาปลูกที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วให้นักชิมมาชิมนะว่ารสชาติโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์เราจึงมีการรวมสมาชิกที่มีความต้องการในสิ่งเดียวกันคือปลูกกาแฟมาเป็นวิสาหกิจขบวนการผลิตสินค้าของเราเริ่มตั้งแต่ปลูกเราก็ไปเก็บกาแฟจากสมาชิกมาเข้าขบวนการตากเราก็มาจมรอยเม็ดที่ลอยเราก็ตัดทิ้งไป เม็ดที่ดีเราก็เข้าสู่ขบวนการตากขบวนตากของเราได้ขบวนการจากศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติมาสร้างโรงตากให้เราครับเพราะฉะนั้นเรื่องการตากเราจะปลอดภัยเมื่อตากเสร็จเราก็จะไปเข้าสู่ขบวนการสีครับ เมื่อเรานำเมล็ดเชอรี่ที่ตากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปสีเราจะได้เมล็ดสารครับขบวนการสีของเรานั้นเรายังต้องไปร่วมมือกับศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษครับเพราะว่ามีเครื่องมือสีอยู่ที่นั่น พอหกเดือนเสร็จเราก็มาเข้าขบวนการผลิตเริ่มจากการคั่วครับการคั่วเราก็คั่วกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เมล็ดคั่วแล้วเราก็นำไปบดพอบดเสร็จเราก็ไปบรรจุซองเพื่อจะนำจำหน่ายและผลผลิตที่เราชื่นชอบและพอใจของผลิตภัณฑ์ของเราคือสาธารณสุขจังหวัดได้นำผลิตภัณฑ์กาแฟดริปโรบัสต้ากาแฟแดงลำดวนส่งเข้าประกวดรางวัล อย. Quality Award เราได้รางวัล อย. Quality Award สองปีซ้อนครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเนื่องจากวิสาหกิจของเราเป็นวิสาหกิจที่เริ่มขึ้นใหม่นะทางสมาชิกหรือตัวผมเองไม่ค่อยมีความ ในเรื่องของการทำบัญชีการเงินหรือบัญชีของสินค้าต่างๆนะเราได้รับการสนับสนุนจากโครงการ RISMEP นี้ในในเรื่องของอาการทำบัญชีให้กับสมาชิกและวิสาหกิจครับ แล้วก็เราก็ได้รับในการสนับสนุนในโครงการ RISMEP เนี้ยในเรื่องของการขายออนไลน์ครับซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราในมีผู้รู้เห็นในออนไลน์เป็นจำนวนมากครับ
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เจ็ด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญและยโสธรภารกิจในการส่งเสริมผู้ประกอบการและพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความสามารถในการแข่งขันสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เราสนับสนุนผู้ประกอบการในการพัฒนาให้รู้ถึงช่องทางการตลาดนะคะระบบบัญชีและก็มาตรฐานค่ะโดยที่ผู้ประกอบการจะได้เรียนรู้การทำงานนะคะแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดให้ธุรกิจเติบโต และมีความยั่งยืนค่ะ
มีหน้าที่ในการส่งเสริมรับฟัง แล้วก็นำเสนอแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายให้กับเกษตรกร สนับสนุนให้เกษตรกรมีขีดความสามารถในการแข่งขัน และมีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพครับ
ในส่วนการช่วยเหลือผู้ประกอบการของเราจะช่วยเหลือผู้ประกอบการในระดับ เอส เอ็ม อี นะคะในการให้คำปรึกษาแนะนำในปัญหาที่หลากหลายเรื่องเช่นด้านการตลาดด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการส่งออกแล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์รวมถึงนวัตกรรมต่างๆและช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของเราให้เข้าสู่ระบบไทย เอส เอ็ม อี จี พี และระบบ บี ดี เอส
ก็ได้เข้าไปสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เองในด้านการตลาดและการจัดทำบัญชี
ส่งเสริมในเรื่องของการผลิตนะคะ สายงานการผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ แล้วก็มาตรฐาน
ในส่วนที่เข้าดูแลก็คือเรื่องของการผลิต เพื่อให้เกิดการ smooth ในกระบวนการ เพื่อลดต้นทุน แล้วก็เพื่อให้คุณภาพสินค้ามีคุณภาพส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันเวลา